บุญเก่งจังเลยอ่ะ
ฮะแน่ชอบเขาอ่ะดิ
มึงก็
ชอบเขาก็ไปบอกเขาส
ใช่ใช่ก็ไปบอกเขาดีไม่บอกเขาแล้วเขาจะรู้เหรอ
ิ
บ้าน่ะ เราชอบเขาตั้งแต่ม.2 แล้ว วันนี้เราต้องบอกเขาให้ได้ บุญ
แน่
วันนี้เหนื่อยไหม เราเอาน้ำมาให้
ขอบคุณครับ วันนี้เอาซะเหนื่อยเลย
เฮ้ยบุญเรามีอะไรจะบอกอ่ะ
มีอะไรเหรอ
คือว่าเราชอบบุญตั้งแต่ม.2 แล้วอ่ะ เราลองมาคบกันดูไหม
จริงดิ
จริงดิ
งั้นลองมาคบกันดูก็ได้
โอเค
เราลองมาคบกันดูไหมเหนื่อยใจเมื่อไรก็แค่พักแค่อยากจะเรียกเธอที่รักเธอจะไม่ว่าอะไรเราลองเป็นแฟนกันดูไหมให้ฉันคนนี้เป็นที่พักแค่อยากดูแลเธอแค่นั้นไม่ได้ต้องการอะไร
ฟ้ายังมีตา ที่ฟ้านำเธอมาร่วมทางอยู่กับฉัน ห้ามกลางคืนวัน ที่เหนื่อยล้ากายใจ ให้ยังพอมีแรงสู้ไป ซึ่งลมก็รู้ว่าฉันยังมีมือของเธอ ถึงฉันนั้นพลังหรือพลาดอะไรไปอย่างน้อยยังมีเธอเป็นเหมือนเส้นชัย และทุกๆครั้งที่เสียอะไรไปเท่าไหร่ก็คิดทุกครั้งว่าได้อะไรมาและพบว่าฉันโชคดีสักเพียงใด ที่พบเธอ อยู่กันอย่างนี้นาน นนะเธอ จากกันวันไหนฟ้าคงจะผิดหวัง อยู่กันตรงนี้หัวใจจะฝากฝัง ใส่มือเธอนั้น อย่าไปไหนอย่าไปไหนอย่าไปไหน
โอ้โทรมามีอะไรป่ะเนี่ย ฮัลโหล
ฮัลโหลนุช วันเสาร์นี้ว่างไหม
ก็ว่างนะ
เราไปเที่ยวกันเปล่า
เอาดิ โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปรับละกัน
คนธรรมดาที่ไม่ธรรมดา เคยเดินตามหาก็ไม่เจอสักรายแค่คนคนหนึ่งที่มีพ้นทั้งใจ ที่เจอก็ไม่ใช่ ที่ใช่ก็ไม่เจอ คนธรรมดาที่ไม่ธรรมดา ที่สุดฟ้าก็พายมาพบเธอ เธอคือคนเดียวที่ไม่ต้องเลิศเลอ แต่อยู่ใกล้เธอเหมือนเจอสวรรค์ในหัวใจ
พรุ่งนี้ไปบ้านเราไหม พอดีว่าพ่อแม่เราไม่อยู่อ่ะ
โอเคงั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปหาละกัน
อยู่คนเดียวอยู่ลำพังท่ามกลางผู้คนเป็นหมื่นล้านมีคนมากมายรอบตัวฉันแต่ยังอ้างว้างในใจเหลือเกิน คงเพราะไม่มีใครสักคน หันมอง บางทีมันก็น้อยใจในวาสนากลายเป็นคนกำพร้าผู้อยู่ในหัวใจมีแต่คำว่ารักไม่ว่าไปที่ไหนแต่ไม่มีให้ฉันบ้างเลยเคยหวังว่าจะมีเสียงใครในห้องว่างเปล่าหวังว่าจะมีสักคนมาคอยว่ากล่าวทำให้รู้ว่าฉันหายใจเพื่อใครคงทำบุญมาน้อยเป็นเวรกรรมใช่ไหมเลยไม่มีใครรักเปล่าเปลี่ยวในหัวใจไม่มีใครโทรมาหาไม่มีให้โทรไปไหนไม่มีใครมากดไลค์บ้างเลยเคยหวังว่าจะมีสักวันเป็นคนที่เข้าตาหวังว่าจะมีสักวันมีคนที่เข้ามาทำให้รู้กอดนั้นมันเป็นเช่นไรฉันก็ไม่รู้ว่าอ้อมกอดมันอุ่นจริงไหมฉันก็ไม่รู้ว่าอ้อมกอด
เราเป็นแฟนกันใช่ไหม
ใช่
นุชรักเราไหม
รักดีรักมากด้วย
เราก็รักนุชนะ วันนี้เราขอนะ
ร้องให้เธอกอดจะกอดได้ไหมเธอก็แค่คิดว่าฉันเป็นหมีตัวหนึ่งที่ไม่มีหัวใจ ชีวิตนี้ขอมีสักครั้ง
เฮ้ย นี่ก็2 เดือนแล้วนะ ทำไมประจำเดือนยังไม่มาอีก คงไม่มีอะไรหรอกมั้ง แต่ลองตรวจดูก่อนก็แล้วกัน เพื่อความสบายใจของเรา เฮ้ย นี่เราท้องเหรอเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องจริงใช่ไหม เอาไงต่อดี ตายอาย คุณมาเลยจะปรึกษา
มีอะไรเหรอ
ไม่สบายใจอะไรไหนบอกมาดี
คือประจำเดือนกูไม่มา2 เดือนแล้วอะ แล้วไปซื้อที่ตรวจมาแล้วด้วย สรุปว่ากูท้อง
เฮ้ย
เฮ้ย ท้อง
แล้วมึงบอกแฟนมึงยัง
บอกแล้วแต่เขาก็เงียบหายไปเลย
ไม่เป็นไรนะ เราลองไปปรึกษาครูดูไหมเผื่อครูจะช่วยอะไรเราได้
ลองดูก็ได้มึง
แถวนี้แม่งปลาเยอะว่ะดูดิ
เออตัวแม่งใหญ่ว่ะ
ใครโทรมาวะ
ไอ้บูนโทรมาว่ะ ฮัลโหล
ฮัลโหลมึงอยู่ไหน
กูอยู่หน้าวัดเนี่ยอยู่กับไอ้เก่ง
กูมีเรื่องจะปรึกษาว่ะเดี๋ยวกูไปหานะ
เออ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  กูอยากรู้ว่าเมื่อไหร่ไอ้บูนจะมาวะโคตรช้าเลยว่ะ
ช้าจริง
รอมานานแล้ว สักพักเข้ามามั้ง
ว่าไงมาละ
เฮ้ยเก่งกูมีเรื่องจะปรึกษาว่ะ
มีอะไรวะ
พวกมึงห้ามไม่บอกใครล่ะคือว่ากูทำแฟนกูท้องว่ะ
ฮะ
ฮะ
แฟนมึงท้อง
เออดี กูทำไงวะเนี่ย
กูว่ามึงลองไปปรึกษาครูดูดีกว่าวะ
เออจะลองไปปรึกษาดูแล้วกัน ทำไงดีวะ เอาไงดี หรือไปปรึกษาครูดี ทักไปบอกนุชเลยดีกว่า นุชรอนานไหม
ไม่นาน
นุชพร้อมไหมที่จะไปหาครูอะ
พร้อมแล้วบุญอะพร้อมยัง
พร้อมสิงั้นเราไปหาครูกันเลย สวัสดีครับ
สวัสดี ว่าไงสองคนนี้มาซะเย็นเลย มีอะไรจะปรึกษาครูเหรอ
เออคือว่า
เอะเราจะป้องกันยังไงไม่ให้เด็กคนอื่น เกิดปัญหาเหมือนเด็กสองคนที่มาปรึกษาเราเมื่อวานนี้ดีนะ ต้องจัดกิจกรรมให้ความรู้เกี่ยวกับเพศศึกษาเป็นลักษณะค่ายดีกว่า
ต่อจากนี้เราต้องดูแลกันและกันแล้วนะ ช่วงที่เราไม่ได้เรียนบุญก็ตั้งใจเรียนนะ
แน่นอนเราต้องดูแลนุชอยู่แล้ว ต้องขอบคุณครูและเพื่อนๆที่ให้กำลังใจพวกเรา
สังคมยุคใหม่ ร่วมใส่ใจ ช่วยป้องกัน สร้างสรรค์สิ่งดี เฮ้